เอามือของแก ออกจากสามีของฉันเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นฉันจะตัดมันทิ้ง
พี่แน็กคะดูเมียพี่สิคะ น่ากลัว
มายุ่งกับสามีคนอื่น และยังทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะ ฉันจะทำให้แกรู้ว่าฉันไม่ใช่คนธรรมดา
เธอนี่มันใจร้ายที่สุดเลย ไม่ว่าเธอจะพยายามแค่ไหนนะเขาก็ไม่นอนกับเธอหรอก
หยุดวุ่นวายสักทีเถอะ
ทำไมนายไม่มีลูกกับฉันน่ะ ถ้านายไม่มีลูกกับฉันแล้วก็ ฉันจะฆ่าผู้หญิงทุกคนที่เข้ามาวุ่นวายกับนาย
ถ้าเธอต้องการจะมีลูกกับฉัน เพื่อที่ทำให้ตัวเองมีอำนาจมากขึ้น เธอฝันไปเถอะ ถึงแม้ว่าเธอจะคุกเข่าอ้อนวอนฉัน ฉันก็ไม่ทำตามความต้องการของเธอหรอก จำไว้
ได้ มันก็ไม่ได้มีนายแค่คนเดียวนี่ ที่สืบทอดสกุลของนายได้อะ น้องบอย มาเป็นพ่อของลูกของพี่ไหม
นี่ พูดจริงป่ะครับเนี่ย โอ้ไก่แค่ร่วมประเทศนี่ผมจัดให้พี่ได้เวลานี้เลย
ไอเด็กเวร นี่มึงกล้าทำแบบนี้เหรอ ถ้าเธออยากมีลูกขนาดนั้น ก็กลับบ้านกับฉัน
พี่แน็ก
โอ้หรือว่าเนี่ย
หยุดซนสักทีเถอะ
นะ สิ่งเดียวที่ฉันต้องการก็คือมีลูกให้กับบริษัทคุณน่ะ เพื่อเป็นการตอบแทนแม่ของคุณที่มีบุญคุณกับฉันน่ะคุณทำง่ายๆแค่นี้เองอะ
นี่คุณเป็นหมาเลยไง เป็นหมาที่เชื่องมากด้วยนะ ที่เจ้านายสั่งให้ทำอะไร ก็ต้องทำตามทุกอย่างอะ
มันจะเกินไปแล้วนะ ถ้าฉันมีทางเลือกอะ คุณคิดว่าฉันอยากเป็นแบบนี้หรอ มันเสียศักดิ์ศรีแค่ไหนคุณรู้ไหม ที่ต้องอ้อนวอน ร้องไห้ขอร้องให้คุณมีลูกกับฉันเนี่ย แค่นิดเดียวนะ
ได้ งั้นผม จะทำให้ความต้องการของคุณเป็นจริงเอง
พี่แน็กแย่แล้วพี่มะเหมี่ยวเขาบอกจะฆ่าตัวตายตอนนี้อยู่โรงพยาบาลอะพี่รีบไปดีกว่า
ว่าไงนะ
ไม่ได้แล้วนะ คุณต้องทำต่อให้เสร็จคุณไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นน่ะ
เมย นี่มันชีวิตคนทั้งคนเลยนะไม่ใช่เรื่องตลกนะ
ฉันก็ไม่ได้ตลก
หยุดเดี๋ยวนี้เลย ครับแม่ แม่ครับ
แม่คะ ปล่อยเขาไปเถอะค่ะ เรารั้งเขาไว้อะ ก็ได้แค่ตัวเท่านั้นแหละ
โพสต์ลง story ดีกว่า
ห้องน้องมะเหมี่ยวทางไหนครับ ทำแบบนี้ทำไมอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องตลกนะมะเหมี่ยว
มะเหมี่ยวก็ไม่ได้ตลกนะคะ ที่มะเหมี่ยวทำแบบเนี้ยเพราะว่ามะเหมี่ยวไม่อยากให้พี่แน็กไปมีลูกกับมันอ่ะมะเหมี่ยวมาก่อนพี่แน็กก็รู้ แต่ที่พี่แน็กมาหามะเหมี่ยวแบบเนี้ย คงจะทำให้พี่แน็กกับแม่ทะเลาะกันใช่ไหมคะ มะเหมี่ยวขอโทษด้วยนะคะที่เป็นต้นเหตุทำให้พี่แน็กกับแม่พี่แน็กทะเลาะกันนะ
ไม่เป็นไรมะเหมี่ยว แต่พี่ว่านะ ให้เรื่องทุกอย่างมันจบลงแค่นี้เถอะ มันไม่ควรเกิดขึ้นอีก
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่พี่แน็กไม่โกรธมะเหมี่ยวเลยอะ
ไม่ต้องขอบคุณพี่หรอก พี่รู้ดี ว่ามะเหมี่ยวเคยช่วยชีวิตพี่ เมื่อ3 ปีก่อน ถือว่าพี่ตอบแทนบุญคุณมะเหมี่ยวแล้วกันนะ มะเหมี่ยวนอนพักเถอะ พี่ไปก่อน
พี่แชมป์มีคนจะมาแย่งพี่แน็กไปจากมะเหมี่ยวอ่ะพี่แชมป์ไปจัดการให้หน่อยสิ
นี่คุณเป็นใครอ่ะ มาทำร้ายทนายเมยได้ยังไง
ทำไมฉันจะทำไม่ได้ ก็อีนางแพทย์สยานี่ มันมาอ่อยน้องเขยฉัน
ตามกฎหมายมาตรา 246 แห่งประมวลกฎหมายอาญา ผู้ใดที่ใช้กำลังประทุษร้ายผู้อื่น หรือดูหมิ่นประมาทผู้อื่นต่อหน้าทันกำนัน หรือใส่ความโดยทราบว่าเป็นเท็จ ผู้นั้นต้องจำโทษจำคุก ไม่เกิน 3 ปี หรือปรับหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ ฉันว่าคุณเนี่ย ต้องไปให้ปากคำกับตำรวจกับฉันที่โรงพักนั่นแหละค่ะ
นี่แกกล้าโทรแจ้งความเหรอ ต่อให้เป็นพระเจ้า วันนี้ก็ช่วยแกไม่ได้หรอก ชอบนักใช่ไหมอ่อยผู้ชายเนี่ย ได้ งั้นเดี๋ยววันเนี้ยฉันจะทำให้ผู้ชายทั้งออฟฟิศเนี่ย ได้เห็นสิ่งที่แกอยากจะโชว์เอง
หยุดเถอะค่ะ ฉันว่าคุณหยุดเถอะนะ
ปล่อยฉัน
จะทำเกินไปแล้วนะคะ
แล้วไง แกจะทำอะไรฉันได้ แกก็เป็นทนาย น่าจะรู้กฎหมายดี
ฉันว่าคุณเลิกพูดพร่ำได้แล้วนะคะ ออกไปดีๆซะเถอะค่ะ
นี่ปล่อยฉัน ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ พวกแกกล้าดียังไงมาทำอย่างนี้กับฉัน คอยดูนะ ฉันจะโทรฟ้องน้องเขยฉัน ให้มาทำให้บริษัทพวกแกเจ๊งกันให้หมดเลย
คุณคิดว่าพวกเราจะกลัวเหรอคะ บริษัทของเรามีแบ็คเป็นกลุ่มธุรกิจแอคชั่น น้องเขยของคุณเป็นใครกัน จะรวยสู้คุณแน็กที่เป็นประธานบริษัทได้ยังไงกันคะ
ใช่แล้วจ้ะ น้องเขยของฉันก็คือประธานบริษัทแอคชั่นกรุ๊ปน้องแน็กไงล่ะจ๊ะ
ว่าอะไรนะ
แกว่า แกมีน้องเขยชื่อแน็ก แล้วน้องสาวของแกชื่ออะไรอ่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว จำใส่สมองโง่ๆของพวกแกไว้ละกัน น้องสาวฉัน ก็คือเลขาส่วนตัวสุดสวยของประธานแน็กมะเหมี่ยวไง <laughs> นี่แกกล้าตบหน้าพี่สาวเมียประธานแน็กเลยเหรอ
ก็ใช่ไง ฉันไม่ได้ตบผิดนี่
พวกแกจะเอาแบบนี้ใช่ไหม ได้ เดี๋ยวฉันจะโทรเรียกแน็กกับมะเหมี่ยวมาจัดการพวกแกให้หมดเลย ฮัลโหลมะเหมี่ยว โอ้ยมาช่วยพี่หน่อย พี่อยู่ ทำไมอ่ะ น้องพาแน็กมาด้วยนะ พี่เจ็บไปหมดแล้วเนี่ย น้องต้องมาช่วยพี่นะ
พี่แชมป์ มะเหมียว ใครทำหน้าพี่เป็นรอยแบบนี้เนี่ย
มาเลยทั้งหมดเป็นฝีมือของมันคนเดียวเลยพี่เจ็บ
คุณแน็กคะ มะเหมี่ยวรู้นะคะ ว่ามะเหมี่ยวทำให้คุณเมยไม่พอใจอ่ะแต่คุณเมยก็ไม่ควรมาทำร้ายร่างกายพี่สาวของมะเหมี่ยวแบบนี้นะคะ
เมย นี่มันเรื่องอะไร
คุณต้องให้มันมาคุกเข่าขอโทษฉันนะคะแน็ก
แต่คนที่ต้องขอโทษอ่ะไม่ใช่เมยนะ
ทำไมจะไม่ใช่ ก็มันเป็นคนเข้ามาตบหน้าฉัน มันก็ต้องขอโทษฉันสิ
คุณเมยคะ ถ้าคุณเมยยอมขอโทษเนี่ยฉันกับพี่สาวก็จะไม่เอาเรื่องอะไรคุณนะคะ
นี่มะเหมี่ยว ที่ผ่านมาเนี่ยฉันให้บทเรียนเธอเนี่ยเธอไม่จำเลยใช่ไหม สงสัยฉันต้องให้บทเรียนเธอหนักกว่านี้แล้วล่ะ
คุณแน็กคะ คุณแน็กดูที่คุณเมยทำกับมะเหมี่ยวสิคะ
พอตั้งทีเถอะ คุณคิดว่าผมจะยอมให้คุณทำแบบนี้ต่อไปเหรอ
นี่ คุณเชื่อคนพวกนี้เหรอ ฉันไม่คิดเลยนะว่าคุณจะโง่ได้ขนาดเนี้ย ก็อีป้าคนเนี้ย เข้ามาตบหน้าฉัน แล้วก็หาว่าฉันเนี่ยไปเป็นมือที่สามระหว่างคุณกับมะเหมี่ยว ใครกันแน่คะที่เป็นมือที่สามอ่ะ
ไม่ต้องห่วงนะมะเหมี่ยว คราวหน้าถ้าพี่เห็นอีเนี่ยมันอ่อยแน็กอีก พี่จะจับมันแก้ผ้าและโยนให้ผู้ชายรุมถึงให้หมดเลย
ดีเลยค่ะ ฉันเองก็อยากรู้นะว่าฉันจะรับมือได้แค่ไหนอ่ะ
พอตั้งทีเถอะ
คุณแน็กคะ
ผมขอถามคุณหน่อยเถอะ ใครบอกคุณเหรอ ว่ามะเหมี่ยวเป็นเมียผมอะ
อ้าว ก็ คุณทำดีกับน้องสาวฉันขนาดนี้ ไม่ใช่ว่าคุณกำลังชอบพอกับน้องสาวฉันอยู่หรอ
ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย ว่าถ้าเกิดผมให้ข้าวกับหมาจรจัด ผมต้องรับหมาจรจัดทุกตัวมาเลี้ยง ใช่ไหม
นี่คุณหมายความว่ายังไงอะ
ก็หมายความว่าน้องสาวคุณนะ เป็นแค่พนักงานของผม ผมไม่เคยพูดเรื่องแต่งงานให้กับเขาเลยและผมก็ไม่เคยคิดว่าจะแต่งงานกับเขาด้วยในชีวิตเนี้ย เพราะว่าผม แต่งงานกับเมยแล้ว
คุณแน็กคะ แต่คุณแน็กไม่ได้รักมันไม่ใช่หรอ คุณแน็กไม่อยากมีลูกกับมันด้วยซ้ำอ่ะ
ที่ผมไม่อยากมีลูกกับเมยอ่ะ ก็เพราะว่าผมกลัว ว่าถ้าเกิดเมยเขาคลอดลูกให้ผมแล้วอ่ะ เขาจะทิ้งผมไป
รู้แบบนี้แล้วว่า จะมายุ่งกับสามีคนอื่นแบบเนี้ย มันไม่ดีนะจ๊ะ ออกไปได้แล้วค่ะ ก่อนที่ฉันจะเอาเรื่องพวกคุณ
แกมันทำพี่ขายหน้าจริงๆเลยป้าเหมียว ออกไปเลย ออกไปเดี๋ยวนี้
นี่ ถ้าเกิดว่าคุณคลอดลูกให้ผมแล้วเนี่ย คุณอย่าทิ้งผมไปไหนได้ไหม
ฉันทำขนาดเนี้ยก็แสดงว่าฉันรักคุณน่ะสิคะ จะทิ้งไปไหนอ่ะ
งั้นเราไปสร้างลูกกันเถอะ
ภาพเธอเดินเข้ามาสบตาจำฉันให้ไว้วัน ยิ้มเธอที่ยิ้มให้แก่กันมันสั่นไปทั้งใจ ภาพเธอข้างๆเดินจับมือพาข้ามทางมาลายแกล้งเดินหกล้มให้เธออุ้มไว้แกล้งทำซ้ำอ้อยสุดแล้วก็สุดแล้วใจแค่ได้มันโนไป ว่าเธอนั้นรักกัน